กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ทอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ บอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก